ขึ้นรถตู้แล้ว
ถ้าท่านไหนยังไม่ได้กดตังค์มีตู้ ATM อยู่ฝั่งซ้ายมือนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งลาว
ตอนนี้เราอยู่ จุดที่ทำพาสปอร์ตนะครับ ข้ามแดน
ชัดเจนกว่าอะไร บางครั้งร้อนบางวันหนาวแต่ทุกวันเรายังจับ
เศรษฐีคนใหม่ครับ มีเงินอยู่เท่าไหร่ครับ
เที่ยวไปด้วยกัน ทำงานไปด้วยใจ
2.6 ล้านนะ
ธรรมชาติก็เหมือนเพื่อนที่คอยเข้าใจ บางทีก็หลงทางแต่เราไม่หลงกันไป แค่เธออยู่ข้างฉัน ทุกที่คือบ้านใจ นั่งรถไฟชมเขากินข้าวป่าริมทางข้าวเหนียวไก่ย่างกับน้ำจิ้มรสหวานถ่ายรูปไปหัวเราะไปไม่ต้องเร่งรีบชีวิตแบบนี้ คือฝันที่ฉันได้มีเที่ยวไปด้วยกัน ทำงานไปด้วยใจ บรรยากาศดีดี
ประตูชัย
แค่มีเธอคนเดิมไม่ว่าอยู่ที่ไหน ทุกที่ก็กลายเป็น โลกใบโปรดของใจ
เราจะทำการนั่งเรือนะครับ
แม้ไม่เหมือนใคร แต่ก็สุขใจ
นั่งเรือข้ามไปยังที่พัก
You never walk alone คุณจะไม่มีทางเดินเดียวดาย
ก็ไม่มีแพด้วย
ลงเดียวกับกระเป๋าได้เลยใช่ไหม
เที่ยวไปด้วยกัน ทำงานไปด้วยใจไปด้วยใจบรรยากาศดีดีไม่ต้องแพงก็ได้ แค่มีเธอคนเดิม ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ทุกที่ก็กลายเป็น โลกใบโปรดของใจ
มัน ไม่มีรถแบบข้ามไปฝั่งนู้นไหม
ไม่มีครับ
ต้องเรืออย่างเดียว
ต้องใช้เรือ
ทุกคนที่มาต้องนั่งเรืออย่างเดียว
ทุกคนต้องมาต้องนั่งเรือคันนี้หมดบ๊ายบาย เพราะว่า เขา ดักเด็ก
ออกจากเมืองที่แสนวุ่นวายแบกกระเป๋ากับใจที่เบา
เราเพิ่งบอก
มุ่งไปตามทาง
วัยรุ่นอายุเท่าไหร่วะเนี่ย
พัดเพลงเบาๆ หมอกลอยล้อมเราไว้เหมือนโลกหยุดหมุนไป ใต้แสงดาวกับเต็นท์ใบเก่า
ส้มตำ
แค่นี้ก็สุขเกินใครไม่มีสัญญาณแต่มีเสียงใจ
หลวงพระบาง ตำกระท้อน แล้วก็ เบียร์ลาวเป็นตัว IPA
ฟังความเงียบก็เข้าใจ กลางป่า
บรรยากาศ ริมฝั่ง
กลางใจ
สวยงามมากครับ
เรา
<coughs> นี่นะครับเป็น เส้นเอ็นเนื้อ ที่ไม่มีเนื้อ ไม่มีคนไม่กินเนื้อกินได้ <laughs> เวลาเคี้ยวก็บอกว่า เหมือนเคี้ยวฟาง <laughs>
มันก็เราทำบุญ ให้อาหาร
<laughs> เขาเอาเอ็นไปต้ม แล้วก็ไปตากแดดให้แห้ง แล้วก็เอามาทอดอีกทีหนึ่ง